สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ ครูอาจารย์นกหรืออาจารย์ Nutchata นะคะ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการขายสินค้ากันนะคะะทีนี้ก่อนอื่นเลยเรามาดูวิธีการบันทึกบัญชีก่อน เหมือนกับการซื้อเลยค่ะ ที่เราเรียนไปเมื่อคลิปที่แล้ว การซื้อนะคะมีการบันทึกบัญชี 2 วิธี การขายก็มีการบันทึกบัญชี 2 วิธีเหมือนกันค่ะ วิธีแรกก็คือการบันทึกบัญชีแบบสิ้นงวด คือแบบ periodic นะคะวิธีที่ 2 คือการบันทึกบัญชีแบบต่อเนื่องคือแบบ perpetual นะคะคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องซื้อไป เดี๋ยววันนี้เราเรียนเรื่องขายอะมาดูทฤษฎีกันก่อนนะคะ การขายสินค้า การบันทึกบัญชีทั้งแบบ periodic แล้วแล้วก็แบบ perpetual การบันทึกบัญชีแบบ periodic นะคะ ถ้าวันไหนเราขายสินค้าได้ เราลงรายการขายสินค้ารายการเดียวค่ะ จบเลย แต่ถ้าเป็น perpetual นะคะ ถ้าเป็น perpetual เราจะบันทึกการขายสินค้าและเพิ่มต้นทุนขาย 2 ขั้นนะคะ perpetual นะคะ วันขายของได้ 1 บันทึกขาย 2 เพิ่มต้นทุนขาย ต้นทุนขายเป็นหมวดที่ 5 ค่ะ เวลาบันทึกบันทึกทางด้านเดบิตนะคะ ต่อมาเราขายของไปแล้ว ต่อมาเราส่งของผิดสีผิดแบบหรือชำรุดไป ลูกค้าเอาของมาคืนเรา periodic เราต้องเป็นรายลงบัญชีเป็นรายการรับคืนสินค้านะคะรายการเดียวจบ ถ้าเป็น perpetual perpetual ค่ะ ต้องบันทึก 2 รายการค่ะ รายการแรกบันทึกการรับคืนสินค้า ส่วนอีกรายการหนึ่งบันทึกการลดต้นทุนขาย ต้นทุนขายเป็นหมวดที่ 5 นะคะ เวลาลดจะลดทางด้านเครดิตนะคะ สรุปแล้วเวลาขายของค่ะ ถ้าเป็น periodic วันขายบันทึกรายการเดียว perpetual บันทึก 2 รายการบันทึกขายแล้วก็เพิ่มต้นทุนขาย ถ้าเป็นการรับคืนสินค้า periodic ลงรายการเดียว perpetual ลง 2 รายการค่ะ บันทึกการรับคืนแล้วก็บันทึกการลดต้นทุนขายนะคะ อันนี้เป็นทฤษฎีการบันทึกบัญชี ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ของร้านเดอะวันนะคะ เป็นโจทย์ของร้านเดอะวันนะคะ มาดูรายการกัน รายการแรกวันที่ 2 ค่ะ ขายสินค้าให้นายภูมิใจ 20,000 ลดให้ 5%จำได้ไหมหน้าตาแบบนี้เรียกว่าส่วนลดการค้า ส่วนลดการค้าไม่ต้องบันทึกบัญชีนะคะ ลดแล้วเหลือเท่าไหร่เราค่อยลงทำเหมือนซื้อเลยค่ะ อีกเงื่อนไขหนึ่งค่ะ2ทับ10 n ทับ30 เงื่อนไขนี้เราเรียกว่าส่วนลดเงินสด ส่วนลดมี 2 ชนิดจำได้ไหมคะ ส่วนลดเงินสดต้องบันทึกค่ะ ต้องบันทึกบัญชีด้วย คิดออกมาว่าส่วนลดกี่บาทต้องบันทึก แต่เอาไปบันทึกวันชำระหนี้ค่ะ สองแบบนะคะ ส่วนลดการค้าไม่บันทึกค่ะ เกิดขึ้นในวันซื้อขาย ส่วนลดเงินสดต้องบันทึกบัญชีแต่เวลาบันทึกไปบันทึกวันชำระหนี้ ส่วนเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งค่ะ มีเงื่อนไข FOB destination เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน แต่รู้ว่าวันนี้จ่ายค่าขนส่งไป 500 บาท สรุปแล้วว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้น 2 เหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์แรกคือการขายเป็นเงินเชื่ออ่าเงินเชื่อหมายความว่ายังไม่ได้รับตังค์ทำไมครูถึงรู้ว่ายังไม่ได้รับตังค์ดูจากส่วนลดเงินสดค่ะ ถ้าเกิดการซื้อขายวันไหนมีส่วนลดเงินสดหน้าตาแบบนี้เข้ามา2ทับ10 n ทับ30 ตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปนะคะ ถ้าเป็นการซื้อก็แสดงว่าเป็นการซื้อเงินเชื่อ ยังไม่ได้จ่ายตังค์ ถ้าเป็นการขายก็แสดงว่าเป็นการขายเงินเชื่อคือยังไม่ได้รับตังค์นะคะ อีกรายการหนึ่งลงค่าขนส่งครูแยกลงนะคะครูแยกลงการขายก่อน วันนี้ขายของ 20,000 ค่ะ ขายให้ภูมิใจใช่ไหม มี2ทับ10 n ทับ30 แสดงว่าภูมิใจยังไม่ได้จ่ายเงินเรา เพราะฉะนั้นเราตั้งภูมิใจไว้เป็นลูกหนี้ค่ะ เดบิตลูกหนี้ภูมิใจ แล้วก็เครดิตด้วยขายสินค้า แต่เราลง 20,000 เลยไม่ได้ เพราะว่าเราลดให้ภูมิใจส่วนลดการค้า 5%ไงคะ เพราะฉะนั้นกดเครื่องค่ะ 20,000ลบ5% 20,000ลบ5%เหลือ 19,000ค่ะ ก็บันทึก 19,000นะคะ บันทึกบัญชี 19,000 periodic เรียบร้อยแล้ว Perpetual ทำไงคะอ่าครูย้อนทฤษฎีให้ดู วันไหนขายของได้ Perpetual บันทึกกี่ขั้นตอน 2 ขั้นค่ะ ขั้นแรกบันทึกขาย ขั้นที่ 2 บันทึกเพิ่มต้นทุนขายอ่าบันทึกขายนะคะ เดบิตลูกหนี้ภูมิใจเครดิตขายสินค้า 19,000เห็นไหมคะ บันทึกบัญชีเหมือนกันเป๊ะเลยการขายทั้ง periodic กับ Perpetual จุดต่างกันก็คืออยู่ที่บันทึกต้นทุนค่ะ มีการบันทึกต้นทุนขายด้วย ต้นทุนขายครูเอามาจากไหน 40%ของขายย้อนกลับไปดูโจทย์ค่ะนะคะ นี่ค่ะ มียอดข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ด้านล่างว่า สินค้ามีราคาทุน 40%ของราคาขายนะคะ เพราะฉะนั้น 40%ของราคาขาย periodic ไม่มีการบันทึกต้นทุนนะคะ บันทึกแต่ perpetual เวลาขายของได้นั่นคือต้นทุนเพิ่ม ต้นทุนเป็นหมวดที่ 5 นะคะ เป็นค่าใช้จ่ายค่ะ อยู่ด้านเดบิต ก็เดบิตด้วยต้นทุนขาย เพราะว่าค่าใช้จ่ายเพิ่ม ค่าใช้จ่ายเพิ่ม เนื่องจากเราขายของได้ เราต้องส่งสินค้าไปให้ลูกค้า เพราะฉะนั้นสินค้าต้องลดค่ะ สินค้าเป็นบัญชีหมวดหนึ่งค่ะ เป็นสินทรัพย์ เวลาลดลดด้านเครดิต ทีนี้เท่าไหร่ล่ะ 40%ของขาย เพราะฉะนั้นยอดขายเราลงไว้ 19,000เพราะฉะนั้นต้นทุนเราก็ต้องคิด 19,000คูณ 40%นะคะ อยู่ที่ 7,600 เสร็จแล้วค่ะ บันทึกการขายทั้ง periodic และ perpetual เห็นไหมคะ ข้อแตกต่างกันนะ periodic ลงรายการเดียว perpetual ลง 2 รายการ แล้วมันมีเหตุการณ์ขึ้นอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ ครูย้อนโจทย์กลับไปนะคะ เหตุการณ์นี้ก็คือมีการจ่ายค่าขนส่งตามเงื่อนไข FOB destination เงื่อนไขตัวนี้คนที่เป็นคนรับผิดชอบในการจ่ายค่าขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นทางรถทางเรือทางเครื่องบินก็แล้วแต่คนขายจะต้องเป็นคนจ่ายค่ะ แล้วข้อนี้เราเป็นคนขาย เราบอกภูมิใจมาซื้อของกับเรา เดี๋ยวเราส่งให้เลย เพราะนั้นเราเสียค่ารถไป 500 บาท ค่ารถที่เราเสีย 500 บาทครั้งนี้ เป็นการขนของไปให้กับนายภูมิใจ คือเอาของออกจากร้าน เราใช้ชื่อบัญชีว่าค่าขนส่งออก เป็นหมวด 5 นะคะ เป็นค่าใช้จ่ายอยู่ด้านเดบิตอ้าวอาจารย์เราเคยเจอแล้วนะ ค่าขนส่งเข้า ค่าขนส่งเข้าก็หมวด 5 ค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายเหมือนกันอยู่ด้านเดบิตอ้าวอาจารย์มันอยู่ด้านเดียวกันเลย หมวดเดียวกันใช้ผิดก็ไม่เป็นไรมั้ง ไม่ได้ค่ะ มีผลกับการคำนวณหาต้นทุนค่ะ ค่าขนส่งออกเอาไปคำนวณหาต้นทุนขายค่ะ โทษทีนะคะ ค่าขนส่งเข้าเอาไปคำนวณหาต้นทุนขายนะคะ คือเอาไปคำนวณหาซื้อสุทธิ แล้วซื้อสุทธิก็เอาไปคำนวณหาต้นทุนขายอีกทีหนึ่ง ส่วนค่าขนส่งออกนั้นจะเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ จะเป็นค่าใช้จ่ายของฝ่ายขายนะคะ หรือว่าเป็นพวกการส่งเสริมการขาย วันนี้เราเอาเงินสดจ่ายไป เงินสดลดลดด้านเครดิตค่ะ Perpetual ทำยังไง ค่าขนส่งออกต้องเปลี่ยนไหมคะ ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ เวลาเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนแค่ 4 ตัวจำได้ไหม ซื้อค่าขนส่งเข้า ส่งคืนส่วนลดรับ เวลาเปลี่ยนจะเปลี่ยนด้านผู้ซื้อค่ะ ในกรณีที่เราเป็นคนซื้อ ค่าขนส่งออกไม่เปลี่ยนค่ะ ลงเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเวลาจ่ายค่าขนส่งออก periodic กับ perpetual ลงบัญชีเหมือนกันได้ไปแล้วนะคะ ขายกับการจ่ายค่าขนส่งอะต่อมาค่ะ ต่อมา ต่อมาวันที่5ครูกลับไปดูโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่า รับคืนสินค้าจากนายภูมิใจ 2,000 เป็นราคาก่อนหักส่วนลดอะลงบัญชีก่อน รับคืนสินค้าจากนายภูมิใจ เราส่งของชำรุดไปให้ภูมิใจ ภูมิใจส่งของกลับ ภูมิใจเช็คของเสร็จแล้วส่งของกลับ ไม่คืนเงินนะคะ ไม่คืนเงินนะ เพราะภูมิใจยังไม่เคลียร์หนี้เราไงคะจำได้ไหมรายการแรกเลยขายของให้ภูมิใจภูมิใจเป็นลูกหนี้ ยังไม่จ่ายตังค์วันนี้ลูกหนี้เอาของมาคืนเราไม่คืนเงินนะคะ แต่เราต้องบันทึกรับคืนค่ะ เพราะเราส่งของส่งของชำรุดไปจริง ๆ หรือส่งของผิดแบบไปจริง ๆ การรับคืนอยู่ด้านเดบิตค่ะเดบิตรับคืนสินค้า แต่ครูเขียนสั้น ๆ ว่ารับคืน รับคืนเป็นหมวด 4 นะคะ อาจารย์ปกติหมวด 4 อาจารย์บอกว่าอยู่ด้านเครดิตไง แต่รับคืนเป็นตัวพิเศษค่ะ การรับคืนมีผลทำให้ยอดขายของร้านเราลดลง ขายหมวด 4 รับคืนก็หมวด 4 รับคืนทำให้ยอดขายลดลง นั่นหมายความว่าเราจะต้องจับเขามาลบกัน แล้วทางบัญชีถ้าจะลบกันได้คือเขาต้องอยู่คนละด้านค่ะ อยู่คนละด้าน ขายอยู่เครดิตไปแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรับคืนจะเอาไปลบออก จึงต้องเอาเขามาอยู่ทางด้านเดบิต แล้วก็เครดิตลูกหนี้ออก ถ้าคืนเป็นเงินก็เครดิตเงินสด แต่ถ้าไม่ได้คืนเงิน เพราะเขาเป็นลูกหนี้เราเราต้องเครดิตด้วยลูกหนี้คือยอดลูกหนี้ลด ลง 2,000 เลยก็ไม่ได้ค่ะ เพราะเขาบอกว่าเป็นราคาก่อนหักส่วนลดคำว่าก่อนหักส่วนลดหมายความว่า 2,000 เนี้ยยังไม่ได้หัก แล้วส่วนลดอะไร ส่วนลดอันนั้นคือส่วนลดการค้าจำได้ไหมตอนที่เราไปขายของให้ภูมิใจอะค่ะ ของราคา 20,000 แต่ภูมิใจติดหนี้เรา 19,000เพราะเราลดให้ 5%เพราะฉะนั้นถ้าเรารับคืนของมาแล้วสินค้านั้น ราคาเป็นราคาก่อนหักส่วนลด นั่นหมายความว่าเราจะต้องเอามาหักส่วนลดการค้าออกก่อน ส่วนลดการค้าก็คือส่วนลดที่เกิดขึ้นในวันขายสินค้า 5%เพราะฉะนั้น 2,000ลบ5%ค่ะ ก็จะเหลือ 1,900 เสร็จแล้วค่ะ periodic ต่อมา perpetual ลงยังไง ย้อนกลับไปดูทฤษฎีนะคะ perpetual เวลาลงการรับคืนสินค้าลง 2 รายการค่ะ 1 ลงรับคืน 2 ลงการลดต้นทุนขายอ้าวลงรับคืนก่อน ลงรับคืนนะคะ เหมือน periodic ค่ะ เหมือนเป๊ะเลยไม่มีอะไรเปลี่ยน มาบันทึกต้นทุนค่ะ ตอนขายต้นทุนเพิ่ม ตอนรับคืนต้นทุนลด ต้นทุนลดนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรารับคืนของมา นั่นคือภูมิใจเอาของเอาสินค้ามาคืนเรา เราต้องเอาสินค้าถึงแม้ว่ามันจะชำรุดหรือผิดแบบยังไงเราก็ต้องเอาเข้าสต็อก เพราะฉะนั้นเราจะต้องบันทึกการรับสินค้าเพิ่ม สินค้าเป็นสินทรัพย์ค่ะ เวลาเพิ่มเพิ่มด้านเดบิตอ้อใช่ไหม แล้วเพิ่มเพิ่มด้านเดบิต แล้วก็ต้องลดต้นทุนขาย ต้นทุนขายเป็นหมวด 5 ค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ เพิ่มเดบิต เวลาลดลดเครดิตค่ะ เพราะฉะนั้นเวลารับคืนเราจะเดบิตด้วยสินค้า แล้วก็เครดิตต้นทุนขายจำนวนเงินไม่บอกมาให้ แต่บอกว่า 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 40%ค่ะ 40%ของขาย เพราะฉะนั้นเราขายนะคะ 40%ของขายเราก็ลงไปที่ อันนี้เป็นการรับคืนเราก็ใช้ยอดรับคืน ถ้าวันขายเราใช้ยอดขาย เราก็พันเก้าคูณ 40%ค่ะพันเก้าคูณ 40%เพราะฉะนั้นออกมาได้ 760 นะคะ 760 ต่อมาค่ะ ต่อมาวันที่ 12 รับชำระหนี้จากนายภูมิใจทั้งหมดผ่านแบงก์อะถึงเวลาแล้วภูมิใจเอาเงินมาใช้หนี้เรานะคะ เอาเงินมาใช้หนี้เรา แต่ภูมิใจอะเคยมีสัญญาเราเคยให้สัญญากับภูมิใจไว้เดี๋ยวเราย้อนไปดูสัญญากัน แต่รู้ว่าวันนี้รับชำระหนี้ได้เงินแน่นอนผ่านแบงค์ค่ะ แสดงว่าโอนเงินเข้าบัญชีร้านเราก็เดบิตธนาคาร รับชำระหนี้ลูกหนี้ลดค่ะ ลูกหนี้เป็นสินทรัพย์เวลาลดลดด้านเครดิต แต่เราไปดูเงื่อนไขกันหน่อยค่ะ เราเคยสัญญากับภูมิใจไว้เห็นไหมคะว่า <clears throat> มี2ทับ10 n ทับ30 หมายความว่า เราให้เครดิตภูมิใจอะ30 วัน คือสามารถติดหนี้เราได้ 30 วัน แต่ถ้าหาเงินไปคืนภายใน 10 วัน เราจะลดให้ 2%ภายใน 10 วันเมื่อไหร่ เริ่มนับวันรุ่งขึ้น ขายของให้ภูมิใจได้วันที่ 2 เริ่มนับ 3 เป็นวันแรกค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เพราะฉะนั้น 12 ค่ะ 10 วัน ต้องไม่เกินวันที่ 12 ค่ะ ภูมิใจถ้าหาเงินมาคืนเราไม่เกินวันที่ 12 เราจะลดให้ภูมิใจอีก 2%ซึ่ง 12 พอดี เพราะฉะนั้นเราจะต้องลดให้ภูมิใจด้วย ส่วนลดที่เราเป็นคนลดให้เขานะคะ เราเรียกว่าส่วนลดจ่ายค่ะ ส่วนลดจ่ายอยู่ด้านเดบิต เป็นหมวด 4 ค่ะ อ้าวอาจารย์หมวด 4 อยู่ด้านเดบิตอีกแล้ว ก็จะเหมือนรับคืนไงคะ ส่วนลดจ่ายมันจะมีผลทำให้ยอดขายเราลดลง จะต้องเป็นตัวลบ เพราะฉะนั้นจะต้องเอามาไว้ด้านเดบิตนะคะ ทีนี้มาเริ่มดูค่ะ เริ่มดูว่าแล้วเราจะใช้หนี้ยังไง ต้องเช็คยอดหนี้ก่อนว่าภูมิใจติดหนี้เราเท่าไหร่อ่าครูเช็คยอดลูกหนี้นะคะ ครูก็ไปดูภูมิใจติดหนี้เราวันที่ 2 ค่ะ ตอนที่เราขายของให้ 19,000นะคะ ตอนที่เราขายของให้ 19,000ยังไม่จบค่ะ นี่ค่ะ รับคืนของจากภูมิใจพันเเห็นไหมคะ ไม่คืนเงิน เพราะว่ายังไม่ได้ใช้หนี้มีผลทำให้ยอดหนี้ลดลง เพราะฉะนั้นสรุปแล้วภูมิใจติดหนี้เราก็คือ 19,000ลบ1,900ภูมิใจเหลือหนี้ทั้งหมด 17,100 แล้วจะยังไงต่อ แล้วจะยังไงต่อได้เงินเท่านี้ไหมไม่ค่ะ เพราะว่าเราลดให้ภูมิใจ ลดยังไงคะ ลด5%อ่าลดลด2%ค่ะ 2%แล้วเราจะเอายอดที่เราคิดไว้ 7 17,100 มาคูณ 2%เลยก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีอ๋อข้อนี้ไม่มีการจ่ายค่าขนส่งแทนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคิดส่วนลดนะคะ เวลาคิดส่วนลดจ่ายเราจะต้องเอาขายลบรับคืน ซึ่งข้อนี้ยอดขายคือ 19,000รับคืนคือ 1,900นะคะ ลดให้ลดให้ 2%ค่ะ ลดให้ 2%อะเพราะฉะนั้นเราก็เอา 19,000นะคะ คือขายลบรับคืน 1,900คูณ 2%เราลดให้เขาไป 342 บาท นั่นเท่ากับว่าวันนี้จะมีเงินโอนเข้าบัญชีเราก็คือเอายอดลูกหนี้ตั้งแล้วก็ลบด้วยส่วนลดจ่าย วันนี้มีเงินเข้าบัญชีเรา 758 บาทนะคะ อันนี้เป็นแบบ periodic แบบ perpetual ทำยังไง perpetual คิดเงินเหมือนกัน บันทึกบัญชีเหมือนกัน ไม่มีตัวไหนต้องเปลี่ยนชื่อ และไม่มีตัวไหนบันทึกเพิ่ม บันทึกเพิ่มมี 2 วันเท่านั้นค่ะ คือขายกับรับคืน ขายกับรับคืน จะเปลี่ยนเป็นชื่อบัญชีต้องเราต้องอยู่ในฐานะที่เราเป็นผู้ซื้อนะคะอะต่อมา ต่อมานะคะ ต่อมาวันที่ 15 ค่ะครูไปดูโจทย์ 15 บอกว่า ขายสินค้าได้รับเป็นเช็ค 40,000 ลดให้ 10%อะขายสินค้าได้รับเป็นเช็ค ได้รับเป็นเช็คมานะคะ เอาเช็คไปเข้าแบงก์ก็เดบิตด้วยธนาคารนะคะ ถ้าเอาเช็คไว้ที่ร้านหรือที่บริษัทจะไม่ได้เงินนะคะ ต้องเอาไปเข้าธนาคารนะคะ แล้วก็เครดิตขายสินค้า ธนาคารหมวด1นะคะ ขายสินค้าหมวด4นะคะ ขายสินค้าหมวด 4 แต่วันนี้ได้เงินถึง 40,000ไหมก็ไม่ เพราะมีส่วนลดการค้า 10%ไงคะ เอา 40,000 ไปลบ 10%เพราะฉะนั้นวันนี้มีเงินโอนเข้า 36,000 periodic รายการเดียวจบค่ะจำได้ไหม perpetual perpetual 2 รายการไงคะ บันทึกขาย 1 บันทึกขายเหมือน periodic เลย ขายสินค้าได้รับเช็คก็เดบิตธนาคารหมวด 1 เครดิตขายสินค้าหมวด 4 แต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่ขายต้องบันทึกต้นทุนขาย ต้นทุนขาย 40%ของขาย ตอนขายต้นทุนเพิ่มค่ะ ต้นทุนขายเป็นหมวด 5 เวลาเพิ่มเพิ่มด้านเดบิต เดบิตด้วยต้นทุนขายค่ะ แล้ววันนี้ขายของได้ เดี๋ยวเราจะต้องส่งสินค้าไปให้ลูกค้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดสต็อกออก สินค้าเราลด สินค้าหมวด 1 ค่ะ เวลาลดลดด้านเครดิต อ่าเวลาคิด 40%ของขายยอดขายคือ 36,000ค่ะ เอา 36,000คูณ 40%เพราะฉะนั้นมีต้นทุนอยู่ที่ 14,400 นี่ค่ะบันทึกขายนะคะ ต่อมา ต่อมา ต่อมาข้อนี้ไม่มีค่าขนส่งนะคะ ต่อมาวันที่ 18 รับคืนสินค้า 3,000 3,000 บาทนะคะ จากการซื้อเมื่อวันที่ 15 วันที่ 15 ที่เราโทษทีค่ะจากการขายนะคะ ต้องเป็นจากการขายตรงนี้เดี๋ยวครูแก้โจทย์ขอแก้โจทย์นะคะ ตรงนี้ไม่ใช่การซื้อตรงนี้ต้องเป็นการขาย จากการขายเมื่อวันที่ 15 กุมภานะคะ วันที่ 15 กุมภาก็คือตอนที่ขายนะคะ ตอนที่ขายก็คือขายแล้วได้เป็นเช็ค แล้ววันนี้รับคืนของเอาของมาคืนเราเราจ่ายเงินสดให้ค่ะ เราจ่ายเป็นเงินสดให้เดี๋ยวเงินสดเราลด แต่ราคาเป็นยังไงคะ เป็นราคาหลังหักส่วนลด ราคาหลังหักส่วนลดนั่นหมายความว่าหักมาให้เรียบร้อยแล้ว คือ 10%หักมาแล้วลงบัญชีอย่างเดียว เพราะฉะนั้นลงบัญชีอย่างเดียว วันนี้รับคืนสินค้าเราต้องเดบิตด้วยรับคืนสินค้า แล้วเราจ่ายเงินสดเราก็เครดิตเงินสดลง 3,000 ได้เลยนะคะเพราะเขาบอกว่าเป็นราคาหลังหักส่วนลด หมายความว่าหักมาแล้ว 10%นะหักมาแล้วเหลือ 3,000 ให้ลงบัญชีอย่างเดียวอ่าโอเค periodic รายการเดียวจบค่ะ perpetual ลง 2 รายการจำได้ไหม รายการแรกลงรับคืนสินค้าค่ะ เหมือนกันเหมือน periodic เลย แต่อย่าลืมบันทึกต้นทุนด้วย การรับคืนมีผลทำให้ต้นทุนขายลดลง ต้นทุนขายเป็นหมวด 5 เวลาลดต้องเอาเขาไปอยู่ด้านเครดิต แล้วเรารับคืนของมาคือสินค้ากลับเข้ามาที่ร้านสินทรัพย์เพิ่มค่ะ สินค้าเป็นสินทรัพย์เพิ่มด้านเดบิตนะคะ เดบิตด้วยสินค้าแล้วก็เครดิตต้นทุนขาย ยอดเงินเอามาจากไหน ก็รับคืน 3,000 ค่ะ รับคืน 3,000 ต้นทุน 40%ก็เป็น 1,200 เห็นไหมคะ การรับคืนนะคะ การรับคืนก็คือทั้งขายทั้งรับคืนเวลาบันทึกต้องบันทึกการเคลื่อนไหวของสินค้าด้วยนะคะ บันทึกควบคู่ไปกับต้นทุนขาย ขายต้นทุนขายเพิ่มค่ะ ถ้ารับคืนต้นทุนขายก็ลดลงนะคะสำหรับการบันทึกการขายสินค้าก็มีแค่นี้นะคะ นักศึกษาที่ยังไม่ค่อยเข้าใจก็ไปฟังคลิปทบทวนเอานะคะสำหรับในคลิปนี้ครูขอจบเอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ。